สวัสดีครับ FC ทุกท่าน
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยว ผ่านด่าน ผ่านด่าน
มันมีละเอียดมีอยู่
ฮะ อุ้ย
เด็กเหรอ
ละโงกก็ยังมีฮะ
ละโงกนี่เหรอ ละเอียดนี่อะไรหก
ฮะ โอ้ย ทุกท่าน เห็ดออก เอาแล้ว คนว่าเห็ด เห็นเห็ดแนวนี้ อู้
เขาได้เตื้องมืดไปเลย
ฮะ
อุ้ย น่ากินเลย
โคกหมอ ฮะ โอเค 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 ขอบคุณครับ
ปีลั่น ปีลั่น ปีลั่น
โอ้ย เดี๋ยวก็ก้านคอเลย <laughs> โน่น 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 ขายของก่อนครับ โอ้ ทุกท่าน ตอนนี้เห็ดออก อากาศร้อน เห็ดออก อู้ มาแล้ว เมื่อวานก็นึกว่าแต่ว่าไอ้คนบ้าเห็ดไปหาเห็ดไม่ได้เห็ด ก็ได้อยู่หรอก พูดถึงพอได้อยู่นะฮะ แต่ว่า โอ้ เห็ดออกพี่น้อง เอ้า ไม่เป็นไรนะครับ เอา พี่อ้วนกินข้าว สวัสดีครับ FC ยังพ่อลืมเมื่อกี้นี่ พ่อเห็นเห็ดก่อน อ่ะ มาดูดิ อาหารเมนูนะฮะ ของ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของไก่ แกงคั่วไก่เนาะ ปีกไก่นะครับ ที่ใช้เครื่องแกงนะฮะ จากคุณแม่วารุณีส่งมาให้ แล้วก็เป็นนะครับ อาหารจากคุณ FC ผู้ใหญ่ใจดีเนาะ ทำควบคู่กันเลยนะครับ เมื่อคืนหมูสามชั้นไม่ได้ถ่ายคลิปให้ดู แล้วก็อาจจะเป็นไก่ เมื่อคืนเด็กๆกินบอกว่าอร่อยนะฮะ ไม่เผ็ดเนาะ อ่ะ งั้นลุยเลยเด็กๆ เดี๋ยวจะไปโรงเรียน ไป กินกัน
กิน กิน กิน
คำสองคำก็ยังดี รู้ว่าไม่หิว อ่ะ ไม่ค่อยจะหิวกัน
ข้าวตังหายไปไหนหมดอะ
เดี๋ยวผมก็จะกินข้าวกับเด็กๆนะฮะทุกท่านนะ กินข้าวกันก่อน นี่ทางไหนเนาะ แดดมืดจัง
เอาไปให้แข่ง
ฝั่งนี้มืดจังเลย บองเอ๋ยบองกำลังกอง เดี๋ยวขอข้ามไปทางนี้ก่อน มากินแล้วมา กินข้าวด้วยกัน พ่อก็จะกิน พ่อไปส่งแล้วพ่อจะเลยไปทำงานเลย ครับ ตอนเช้านี่บอกหาไป โอเค โอเค ครับผม โอเค โอเค ครับ โอเค โอเค เดี๋ยวผมเคลียร์พื้นที่ไปค่ะ
โอ้ยเหรอ กินไหม กินไหม ไก่ ไว้เดี๋ยวก่อนด้วยกัน ไป
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เอาเถอะกระติกน้ำมาให้ คอยสิยกน้ำ กินข้าวไว้ อร่อยปะ
อร่อย
กินข้าวด้วยกันนะครับทุกท่าน อร่อยอร่อย เจ้าสิกินข้าวอยู่บ่ กินข้าวอยู่บ่
พ่อกระดูกไว้
เอาจอบกับบันไดกับอันนั้น คอยได้คอยกินข้าว คอยสิได้เฮ็ด กระดูกก็วางวันนี้ เดี๋ยวให้ทีมงานน้องๆ เรา
อร่อย
อือหือ อร่อยไหม อร่อยไหมเจีย อ๋อ มันถึงไม่เข้า ร้อน เอาละครับ
อร่อยไหมลูก
อร่อย
อร่อย พี่เจเด้
เดี๋ยวครับ
โอ้ ไม่เผ็ดเนาะ กินได้เนาะ
กำลังดี อ๋อ ร้อน พ่อร้อน เดี๋ยวไว้บนๆ จะได้เห็น FC จะได้เห็น อะไรเนี่ย
ได้
มีการสักยันต์ด้วยเหรอ
บอล บอล
บอลตกน้ำเหรอ จะพากันเอานะ เดี๋ยวพ่อเอาให้นะ
โอเค
แล้วเดี๋ยวไปเอาแล้ว ตัวเองหัวทิ่มลงน้ำไม่มีใครเห็นเลยนะ ห้ามไปเอาเอง ถ้าจะเอาต้องให้มีคนไปดูด้วย เป็นเพื่อน ไม่ให้ไปเอาคนเดียว เดี๋ยวตกน้ำแล้วไม่มีคนเห็น เข้าใจไหม
จม จมที่จม
ตกหัวทิ่มลงไป
หายใจไม่ออก
ลงไปในน้ำอ่ะ ขาชี้แล้วหายใจไม่ออก
ตาย
ไม่เห็นหน้าพ่อแม่อีกนะ เข้าใจไหม เดี๋ยวพ่อเขี่ยเข้าไปเอาให้ ถ้ามันตกอีกก็อย่าไปเอาเอง
เอาไว้เรา
ดูสิ เอา เดี๋ยวลงเอา นี่ เราเรื่องเหรอ เอา โอ้ โอ้ ปลาไปไหน ไม่รู้ไป
มูจู มูจู
เข้าไปเอากล่องให้เนี่ย นะ โอเค ทุกท่านกินข้าวอิ่มอร่อยแล้วนะครับ เช้านี้ก็ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวผมก็จะไปส่ง อุ้มอะไรไปไหน บายบายก่อน บายบาย เอฟซีก่อน บายบาย
บ๊ายบาย บ๊ายบาย น้อง
ๆ บายบาย <laughs> โอเค เด็กๆ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย โอ้โห แห้นก่อน แห้นก่อน
บ๊ายบาย
<laughs> นะ กำลังอร่อยอร่อยเลยทุกท่านนะ ขอบพระคุณที่รับชมเนาะ และเป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะครับ ขอบคุณ FC ทุกท่าน ผู้ใหญ่ใจดีทุกคนนะครับผม คลิปนี้ สวัสดีครับ